พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการเตรียมแผนแนะนำมอเตอร์ไซค์มินิสปอร์ตแบบ Full Fairing รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย และนี่ก็คือภาพของการทดสอบมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ GPX ที่มีการจับภาพได้ขณะทดสอบในเมืองไทยของเรา แต่ว่าภาพนี้นะครับไปโผล่ที่เวียดนาม มันเป็นภาพของเว็บไซต์ motorsaigon.vn สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันคือมินิสปอร์ตรุ่นใหม่ของ GPX ในเมืองไทย ที่มีการออกแบบคล้ายคลึงกับ Ducati Panigale โดดเด่นด้วยชุด Full Fairing ด้านหน้า พร้อมด้วยไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความคมเข้มเร้าใจ ส่วนภาพนี้เป็นภาพหลุดชุดแรกที่ได้มีการโผล่ออกมานะครับเป็นภาพที่กำลังทดสอบเรื่องของมลพิษไอเสียที่สมอ.ซึ่งผมได้ทำการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามันคือมินิสปอร์ตที่มีดีไซน์แหลมคมและโฉบเฉี่ยว แตกต่างจากมินิสปอร์ตทั่วๆไป พื้นฐานของเจ้า Panigale 150 คันนี้ก็มาจากรุ่นนี้แหละครับ นี่คือ Demon 150 GN Naked Sport ขนาด 150 cc ในแบบสปอร์ตขนาดเล็ก วงล้อ 14 นิ้ว หน้าหลัง มันมีดีไซน์ที่แหลมคมและโฉบเฉี่ยว โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Trellis Frame หรือว่าโครงถัก เครื่องยนต์สูบเดียวแบบ 4 จังหวะ Single Overhead Camshaft 2 วาล์วขนาด 149 cc ไม่มีหม้อน้ำครับ อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 9 ต่อ 1 5 เกียร์ ถังน้ำมันจุ 8 ลิตร ยางหน้าขนาด 120/70 ขอบ 14 ยางหลัง 140/70 ขอบ 14 นิ้วเช่นกัน ชุดเรือนไมล์แบบ Full Digital หน้าปัดนะครับปรับได้ 3 สี โดดเด่นและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือมินิสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดจาก GPX ที่ผมได้ตั้งชื่อว่า Panigale 150 แต่ความจริงแล้วมันมีชื่ออะไรนั้นไม่มีใครทราบได้ในขณะนี้ ประมาณการคร่าวๆครับว่าถ้า Sport Naked ใช้ชื่อว่า Demon 150 GN คันนี้อาจจะใช้ชื่อว่า Demon 150 GS หรือว่า GL หรือว่า GM หรืออาจจะเป็น GR ก็เป็นได้ เพราะว่า GN นั้นก็หมายถึง GPX แบบ Naked ถ้ารุ่นนี้เป็นแบบ Racing แบบ Full Fairing ก็อาจจะหมายถึง GR GPX แบบ Racing นั่นเองครับ นับเป็นมิติใหม่ของการขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบมินิสปอร์ตที่มี Full Fairing เป็นครั้งแรกของเมืองไทย มันเป็นของเล่นใหม่ของวัยรุ่นนะครับที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในงาน Motor Expo 2017 ที่จะมาถึงนี้ โดยคาดว่าจะมีราคาอยู่ระหว่าง 70,000 ถึง 75,000 บาท ไปดูตัวจริงกันที่งาน Motor Expo ที่จะมาถึงนี้ครับ